กันที่ Internews นะครับซันชอบ
ครับผม
Frozen นะจำได้ไหมหนังแอนิเมชันของดิสนีย์ชอบ
จำได้ครับ ก็สนุกดีครับพี่ปอใช่ฮะ
สนุกดี นะครับ ผมจำได้ว่าเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยเพิ่งบอกข่าวดีกับผู้ที่ชอบ
อืม
Frozen ว่ากำลังจะมีภาคต่อเร็วๆนี้
ครับผม อ่า
นะครับแต่วันนี้มีข่าวร้ายนะฮะหนังอาจจะยังให้ดูนะครับแต่สตูดิโออาจจะโดนฟ้องคุณลองไปฟังดูนะครับว่าโอกาสมีมากน้อยขนาดไหนครับ Frozen ครับหนังแอนิเมชันนะครับเจ้าของตำแหน่งแอนิเมชันที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลก็ยังคงถูกฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์ไม่หยุดเลยนะครับก่อนหน้านี้นะครับจาก animator คนหนึ่งนะครับจากหนังเรื่อง
ครับผม
The Snowman คนนี้ออกมาฟ้องบอกว่าดิสนีย์เนี่ยนำหนังสั้นของเขาไปทำเป็นต้นแบบทำหนังตัวอย่างเพื่อโปรโมทหนังเรื่อง Frozen เนี่ยแหละ
อืม
นะครับล่าสุดนะครับมีคดีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเธอผู้นี้ชื่อว่าอิซาเบลล่านะฮะทานิคูมินะครับเป็นนักเขียนสาวชาวอเมริกันครับเขาบอกงี้เขาบอกสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่างดิสนีย์เนี่ยนะครับนำเรื่องราวเค้าโครงเรื่องนะครับ มาจากหนังสืออัตชีวประวัติของเขาเอง
เขาเป็นเจ้าหญิงเหรอครับ
คุณลองฟังดูนะอิซาเบลล่าเนี่ยนะครับเขาเตรียมยื่นฟ้องดิสนีย์คุณรู้ป่ะฮะซันเขาเรียกเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โหก็คูณ 30กว่าเข้าไปนะฮะ
โดย ใช่โดยจะให้เหตุผลว่านะครับหนังแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้สร้างมาจากนิทานเรื่อง The Snow Queen ของนักเขียนชื่อดังอย่าง Hans Christian Andersen นะครับ
อ่าครับผม
อย่างที่ดิสนีย์ได้กล่าวเอาไว้แต่เค้าโครงเรื่องเนี่ยนะครับมาจากตัวละครในหนังสือเรื่อง Yearnings of the Heart นะครับซึ่งเป็นหนังสืออัตชีวประวัติของเธอ
ครับ
ที่ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 2010 นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของเธอตั้งแต่สมัยเธอยังเป็นเด็กอาศัยอยู่บนเทือกเขานะครับ
อืม
แอนเดสที่เปรูนะครับและเธอเองก็มีน้องสาวคนหนึ่งซึ่งเสียชีวิตไปเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับแต่ทางสื่อของ TMZ นะครับผู้เป็นที่เป็นผู้ที่เผยแพร่ข่าวนี้เป็นเจ้าแรกเนี่ยก็มีการตรวจสอบหนังสือ Yearnings of the Heart เนี่ยนะครับบอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเหมือน Frozen ตรงไหนเลย
ครับ
จะเหมือนเนี่ยนะครับมันก็คือ เนื้อเรื่องบางอย่างอ่ะเดี๋ยวคุณลองฟังดูแล้วกันเขาบอกแค่ไอ้เรื่องย่อที่อิซาเบลล่าบรรยายเอาไว้เนี่ยอันนั้นก็ไม่เหมือนแล้วนะครับที่มันคล้ายกันก็คือ
ครับผม อืม
ตัวเอกเนี่ย เป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็มีน้องสาวนะครับแล้วก็อาศัยอยู่บนเทือกเขาที่มีหิมะปกคลุมแค่นี้แหละครับ
แค่นั้นเองครับ
ที่มันเหมือนกัน
<laughs> ครับ
นะครับซึ่งหลังจากพิจารณาดูแล้วเนี่ยเขาบอกเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าศาลเนี่ยนะฮะไม่พบว่า Frozen ลอกเลียนแบบเป๊ะเป๊ะคำพูดตรงกันเป๊ะเป๊ะมีฉากที่มันเหมือนกันแบบช็อตต่อช็อตแล้วก็ไม่น่าจะอนุญาตให้ฟ้องได้
อ่า Winter could be so beautiful.
สรุปไม่น่า
อืม ผมว่าพอเรื่องนี้ดังด้วยใช่ไหมพี่ปอคนก็เลยอยากที่จะเป็นกระแส
ก็เกี่ยว ใช่ใช่คนหยิบวิว่าคนอเมริกันแต่มันมักจะมีข่าวนี้ออกมาสำหรับคนอเมริกัน
ใช่ไหมครับ
เยอะเยอะเยอะนะฮะ
อืม